สวัสดี เราชื่อลูกปลา นางสาวสุพิชญา วอนอก เพิ่งอายุ 18 เมื่อไม่นานมานี้เอง กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาชั้นปีที่ 6 โรงเรียนบ้านเหลื่อมพิทยาสรรค์ แล้วเราอ่ะก็กำลังจะไปเป็นนิสิตมขทุกคน ไม่อยากจะฝัน ไม่อยากจะคิด เรากำลังจะไปศึกษาต่อในคณะศิลปกรรมศาสตร์สาขานาฏศิลป์ ฝากทุกคนนะเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ แต่ก็นะ โรงเรียนเนี้ยให้อะไรเราหลายอย่างมาก ไม่เชื่อทุกคนลองไปดูเลยว่าเราทำอะไรบ้าง เราเป็นนักศึกษาวิชาทหารนะทุกคน ดีใจมากๆที่ไปเรียน เพราะว่ารู้สึกว่ามันดีมาก ได้เจอเพื่อนใหม่ๆเยอะแยะ แล้วก็เป็นอะไรที่ท้าทายแล้วก็สนุกมากๆ แล้วเราก็เป็นนางรำด้วยนะทุกคน ไม่เชื่อสิ เพราะว่ารอดอกับนางรำมันห่างไกลกันมาก มันดูเข้ากันไม่ได้ แต่เราก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ทำให้เห็นว่าเราสามารถทำได้นะคะ เราได้ประกวด To be number one ด้วยนะทุกคน อันนี้ก็เป็นประสบการณ์ใหม่ๆเหมือนกัน ที่นี่ให้ประสบการณ์กับเราไว้เยอะมาก นอกจากกิจกรรมที่เรายกตัวอย่างมานะ ห้องสเต็มของพวกเราอ่ะก็ได้ไปออกค่ายบ่อยมาก เนี่ยก็เป็นค่ายจิตอาสานะทุกคน ไม่คิดว่าจะเข้ากับเด็กได้เยอะขนาดนี้ก็ยังเข้าได้นะทุกคน เป็นประสบการณ์จริงๆ ห้องเราอะไปค่ายบ่อยมากนะทุกคนดู ไม่อยากจะเล่า คือมันเยอะมาก แล้วก็ดีใจมากๆ ได้แบบ มันได้ทั้งประสบการณ์ ได้ทั้งเจออะไรใหม่ๆ รู้สึกดีใจมากที่เลือกเรียนห้องนี้นะคะ และที่ขาดไม่ได้ที่โรงเรียนนี้มอบให้นะคะ ก็คือเพื่อนๆของหนูเอง อยู่ด้วยกันมา 6 ปีแล้วนะทุกคน อยู่แบบวุ่นวายแบบนี้แหละ วุ่นวายจริงๆ พวกหนูอยู่ด้วยกันอะคือแต่ว่ามันสนุกมากๆ นี่ก็จะจบม.6 แล้ว ก็รู้สึกเสียใจนิดนึง แล้วก็ต้องคิดถึงช่วงเวลาแบบนี้แน่ๆเลยอะเราอะชอบไปคอนเสิร์ตมาก เนี่ยไปกับเพื่อน หรือว่าไปคนเดียวอะเราก็เคยไปมาแล้วนะ วงดนตรีที่เราชอบที่สุดเป็นวงในดวงใจเลย ก็คือค็อกเทล แต่ตอนนี้พี่เขากำลังจะยุบวง แต่ว่าเราอะก็ดีใจมากๆ เราอะเคยไปดูคอนเสิร์ตพี่เขาตั้ง 2-3 ครั้งแน่ เป็นบุญหูมากทุกคน แสงออกหูเลยอะฟินมาก แล้วก็มีอีกหนึ่งอย่างที่ชอบนะทุกคนก็คือการได้เต้นนะคะ เราชอบเต้นมาก นิ่งก็เต้น เดินก็เต้น เดี๋ยวก็เต้น เดี๋ยวก็รำ แล้วก็ไม่มีอะไรทำก็เต้น นอกจากจะไม่อ่านนิยายเกย์ก็มีแค่เต้นนี่แหละที่เราทำบ่อย ก็รู้จักกันพอประมาณแล้ว วันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะทุกคน แล้วพบกันใหม่เมื่อชาติต้องการ บ๊ายบาย